มึง สวัสดีแฟนใหม่กูยัง
ฝากเบสด้วยนะคะ ฝากดูแลเบสด้วยนะคะ มาเมืองไทยเมื่อไหร่นี่
ไม่เดี๋ยวกูจะกลับไปหาเขามึงอย่าบอกใครดีเขาคบกันแบบลับๆเขาไม่เปิดตัว
อ๋อ เฮ้ย เบสขนาดนี้แล้ว
กู เปิดตัวไม่ได
เมื่อกี้พูดไปแล้วเขารู้กันหมดแล้วเนี่ย
้ เอ้า
โป๊ะเลยแกพูดได้ไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูลง close friend
คนอยู่กี่คน กี่ล้าน
2 ล้าน close friend แบบ2 ล้านเดี๋ยวบอกใครนะว่าเบสคำสิงห์มีแฟนชื่อ
ส่งค่ะ
เบสคำสิงห์ให้โอ๊ตไหว้แฟนใหม่ของตัวเองงานนี้ใครกันนะ ล่าสุดสาวเบสดากุณีคำสิงห์ได้พาโอ๊ตเพื่อนซีและคนดูแลสาวเบสมาที่ห้องพร้อมกับดูทีวีที่หนุ่มซิมคิวเทโอปป้าเฟิร์นซีซื้อให้นั่นเองค่ะ โดยงานนี้สาวเบสถึงกับบอกว่าให้โอ๊ตไหว้แฟนใหม่ของตัวเอง ซึ่งทำเอาแฟนคลับต่างตื่นเต้นอย่างมากเลยทีเดียวว่าเป็นใครกันนะ แต่สุดท้ายก็คือพระเอกเกาหลีคนดังอย่างหนุ่มซงคังนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่น่าจับตามองของวงการซีรีส์เกาหลีอย่างมากเลยทีเดียว พร้อมกันนี้สาวเบสก็ยังกรีดกราดฉากที่หนุ่มซงคังเผยหุ่นแซบอีกด้วยนั่นเอง เรียกได้ว่ากรีดกราดกันไม่หยุดเลยทีเดียวแหมสาวเบสขาไม่มีหยุดกับหนุ่มเกาหลีเลยนะคะ ก็คนมันชื่นชอบถูกต้องไหมคะ สเปคของสาวเบสรุ่นพี่ขาวหล่อออร่า และดูเกาหลีเกาใจแบบสุดๆ ตอนนี้ที่ดูน่าจะเข้าทางที่สุดก็คงจะเป็นหนุ่มซิมคิวเทโอปป้าแล้วนะคะสาวเบสขา รออายุ 30 อยู่นะคะ ว่าคู่นี้จะได้คบหาดูใจกันจริง ตามที่เคยตกลงกันไว้หรือเปล่า แต่แค่เห็นสาวเบสได้กลับมาหัวเราะและยิ้มได้อีกครั้งก็ทำเอาแฟนคลับมีความสุขตามสาวเบสเลยค่ะ ตอนนี้ก็กรี๊ดกราดหนุ่มเกาหลีไปก่อนและทำงาน make money รัวๆ เพราะมั่นใจค่ะว่าถ้าปีทองแล้วไม่คว้าไว้ อาจจะหลุดลอยไปบนอากาศก็ได้นะคะสาวเบส ตอนนี้ก็ทำงานไปก่อนค่ะ เรื่องหนุ่มๆก็วางไว้ก่อน เพราะแฟนคลับเองก็รอให้สาวเบสทำงานและเรียนต่อปริญญาโทให้จบก่อนนั่นเอง แล้วค่อยมีแฟนจริงๆจังๆ ตอนนี้ก็มีคู่จิ้นไปก่อนนะคะสาวเบสค่ะ รอดูและรอ support ทุกๆงานของสาวเบสเลย ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ